จริงหรือเปล่านะครับ ที่เขาบอกว่าต้นกล้วยไม่ให้ปลูกในช่วงกลางพรรษา ช่อง BangonChanal สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาปลูกต้นกล้วยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ในช่วงกลางพรรษาพอดีนะครับ ซึ่งเราก็มีการปลูกต้นกล้วย เพื่อจะทำร่มเงาให้กับทุเรียนเล็กนะครับกล้วยต้นนี้ปลูกเมื่อ วันที่ 6 สิงหาคม 7 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็อยู่ในช่วงพรรษาพอดี อันเนี้ยก็ไม่ใช่ท้าทายนะครับ เพียงแต่อยากจะลองปลูกดูว่าจะได้ผลผลิตหรืออย่างไรนะครับ วัตถุประสงค์จริงๆแล้วนะฮะก็ปลูกเพื่อให้เป็นร่มเงาให้กับต้นทุเรียนเล็กนะครับ ที่อยู่ด้านข้างๆกันนะฮะ เป็นทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ต้นกล้วย อยู่ทางด้านทิศใต้ ของต้นทุเรียนนะครับห่างออกไปประมาณ 2 เมตร นะครับ ก็คาดการณ์ว่าเมื่อออกพรรษาแล้วนะครับ ต้นกล้วยก็คงจะเติบโตพอดีนะฮะ พอที่จะบังแดดบังฝนนะครับ ให้กับทุเรียน นะครับ ในช่วงฤดูแล้งหรือว่าฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลุ้นกันว่าต้นกล้วยต้นนี้นะฮะ ถ้ามันรอดนะฮะมันจะเติบโตให้ผลผลิตหรือเปล่า ก็ต้องมารอลุ้นคลิปสวัสดีครับ